นะครับเป็นกฎระเบียบการที่จะเข้าไปในนี้นะฮะบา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 นะฮะเราก็หันมานี่เลย
ใช่ครับผมแล้วซึ่งผมผิด งานเข้าแล้วแล้วยังไงล่ะทีนี้
ยังไงทีนี้ เต้ยเป็นไงเป็นไงเป็นไง
อ่า โอ้โห
นี่ไม่ธรรมดาเพราะว่าเวลาจะเข้าสถานที่ราชการน่ะเต้ยจำไว้ด้วย วันนี้คือเราจะเป็นอะไรผมมาเรียนเทรดแต่อาจารย์พาไปเที่ยว ไม่เก็ตเลยตอนนี้งง
วันนี้จริงๆอ่ะหลักๆอ่ะคือเราแบบผ่อนคลายไปเที่ยวเพราะว่าเทรดมันเครียดเราก็จะแบบไป
เอ้า
อ๋อไปเที่ยวก่อน
เที่ยวเพื่อคุยขำๆชิลๆอย่างนี้แต่ว่า
อ่า
ชิลๆเราก็มีสาระ
ได้
ใช่
ชิลได้มีสาระได้
สาระแบบไหนครับสาระ
เละ เอาดูเสียงด้วย
พอได้ ก็คือ
ดูเสียงด้วย
อ่ะเราจะไปเรือ ไปไหน
อ่าเรือ
เอ้าอันนี้ไปเรือเหรอ
ไปเรือไปเรือไปเรือ
เขาบอกผมว่าอาจารย์มีเรือ
อืม
สีฟ้าฝั่งนู้นน่ะ
อ่ะใช่
เดี๋ยว
เรือเกลือ
รอ เรือเกลือ
นู้นน่ะนะ
เค็มๆเลย
เรือเกลือใช่
เรือเกลือเค็มๆเลย
โอเคโอเค เอาสรุปว่าวันนี้ผมมารู้จักอาจารย์ออกแล้วก็ยินดีที่ผมได้รู้จัก
ยินดีรู้จักครับผม
อาจารย์ยินดีที่รู้จักผมไหมครับ
นิดนึงครับผม
วันนี้มัน 25 hour นี่
ใครครับ
ยินดีที่ได้รู้จัก
อย่าร้องเกิน10 วิ
โอเคก็เดี๋ยวเราไปวันนี้เราเดินทางกันชิวๆทางน้ำนะครับ
ทางน้ำนะ
ทางน้ำ
ว่ายน้ำไป
คือไปกับผักตบชวา
ใช่เราจะเกาะไปแล้วตีขาจ้วงไป
ไป ไปกับเพื่อนเรา
ไม่ใช่ข้าวเม่า
ไปกันเลยดีกว่า
ไปเลยไปเลยไป
ครับผม
ครับผม
เลยดีกว่า
ครับ
ไปเลยครับไปเลยครับ
มีแค่นี้เหรอ
นี่ก็ไม่เคยมาขึ้นเรือแบบนี้อันนี้ถือว่าเป็น เรือสำราญนะครับเรือสำราญใช่ไหม
นี้มันยังไม่ถึงเรือสำราญอารมณ์แบบ
ยังไม่สำราญ
ยังบันเทิงนิดๆเรียกว่าเรือบันเทิงแล้วกัน
บันเทิงนิดๆอ่ะ เรือบันเทิง
จากการนาแล้วก็เวลา เราคุยแล้วพา
อาจารย์อ๊อฟโชคดีครับ
พี่ลงมาก่อน
โอเคครับก็ตอนนี้ขึ้นมาที่ ตรงนี้เขาเรียกว่าเกาะ
พระราชวังแวร์ซาย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ชวังบางทราย
ไม่ใช่
พระราช
บางรัก
ไม่ใช่
บางซื่อบางซ่อน
ไม่ใช่ ไม่ใช่กูกลับบ้านละ
<laughs> พอแล้ว
โอ้ยอันนี้คือเรามาขึ้นเรือนะฮะที่พระราชวังบางปะอินไม่ได้สาระอะไรไปนะฮะจากรายการเรานะฮะ
มีอยู่อย่างเดียวที่มีสาระ
ครับผมเทรด เพราะว่าเรามากับอาจารย์
<laughs>
เทรดครับ
อาจารย์ออก
อาจารย์แกชื่อเทรด
ใช่ชื่อเทรดเฉยๆแต่ไม่ได้เทรด
ไม่เอาไม่อ๋อแต่ไม่เคยเทรด
ไม่เคย
ไม่เคยเทรด
ไม่เคยเทรดเลยไม่เคยเทรดแต่ชื่อเทรด
แต่ชื่อเทรดเฉย
ชื่อเทรด
ชื่อเทรด
เทรดอะ
แต่ไม่เคยเทรดเลยนะ
เป็นอาจารย์สอนนวดแผนโบราณอยู่ที่วัดโพ
ๆใช่
แล้วก็ได้แชมป์จักรยานเสือภูเขา3 สมัย
ชื่อเทรด
ชื่อเทรด
จะไปสาระกันจริงๆเนี่ยเขากอข้ามกันหมดแล้ว
เขา forward ไปแล้ว forward ไปแล้ว
กอ
ไม่ได้กอข้ามเขาข้ามรายการเรา
ข้ามรายการเลยไปแล้ว
ไปดูเดี๋ยวไปดูรายการอื่น
ก็คือตอนเนี้ยเรามาถึงราชวังบางปะอิน
บางปะอิน อินก็คือ
โอ
ราชวังบางปะอินมีประวัติไหมครับราชวังบางปะอิน
้ สักครู่นะครับ
เปิด Google สักครู่ครับ
เปิด Google
แป๊บ
ไอ้นี่เอาจริงเหรอ
เฮ้ยจริงดิ
คือว่าเซฟไว้แล้ว
ยังเดี๋ยวแป๊บนึงรอโหลด
นี่อันนี้คือความเตรียมพร้อมของ เราผู้มาเที่ยวนะครับผม
ก็คือพระราชวังบางปะอินอยู่ในตำบลบางเลนอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
อย่างนี้เราแปะลิงก์ไว้เขากดอ่านเองดีกว่าไหม
ดีเหมือนกันครับ บางทีก็อ่านไม่คล่อง
คือตามลิงก์ด้านล่างไปเลยนะครับ
ลองตามด้านล่างนี้นะครับแปะลิงก์ไว้แล้วลองกดเข้าไปดูว่าประวัติเป็นยังไงนะครับผม
ใช่ใช่
โอเคผมว่าเราเข้าไปฝั่งนู้นกันเลยเดี๋ยวเราจะต้องไปข้าม
กระเช้าหันษา
อาจารย์หันษานะฮะ
โอ้โห
โดยการนำทางไปของอาจารย์ออกเพราะว่าอาจารย์ออกเคยมาบ่อยไหม
ใช่
บ่อยมากครับนี่ครั้งแรกเห็นจุดสิ้นสุดที่คร่าวๆเราก็จะรู้แล้วจากจุดนี้ไปจุดนี้เป็นยังไง ข้างหน้าเรานี่คือกระเซ้า
กระเซ้าฮะ
กระเซาเย้าแย่
เราไลฟ์เลยไหมเราไลฟ์สดเลยไหม
อะไรไปเลย
และส่วนคนก็จะมานั่งดูไอ้เหี้ยกูไปดูแพนด้ากินผักดีกว่า
ช่องช่วงอยู่ไหนเนี่ย
หมีแพนด้าหมีแพนด้าหมีแพนด้าหมีหมีแพนด้า
ถ้าเรามองกระเช้านี่เราจะคิดถึงอะไรครับ อาจารย์ในฐานะที่อาจารย์เป็น นักวิชาการชั้นสูงนะฮะในเรื่องของเทรด
ก็จะนึกถึง อะไรดีล่ะ ข้ามจากตรงนี้เพราะเดี๋ยวกระเช้าเนี้ยมันจะข้ามไปถึงตรงฝั่งนู้นถูกต้องไหมถ้าให้พูดเรื่องเทรดมันก็คงจะเป็นแบบณจุดเริ่มต้นของราคาที่หนึ่งมันก็ต้องวิ่งไปหาจุดสิ้นสุดของมันไม่ว่าจะเส้นทางมันจะเป็นยังไงจุด
ฝั่งโน้น
A เริ่มยังไงมันต้องไปสิ้นสุดที่จุด B จากจุดหนึ่งไปถึงจุดหนึ่งเสมอ ทีนี้ นั่นแปลว่าถ้าเรารู้จุดเริ่มต้นแล้วเรามองเห็นจุด สิ้นสุดของมันแม้จะเป็นจุดที่สิ้นสุดที่ จุดสิ้นสุดที่แบบ จุดสิ้นสุดที่แบบว่าไม่ใช่ชัดเจน แต่เราก็จะเห็นจุดสิ้นสุดที่คร่าวๆเราก็จะรู้แล้วจากจุดนี้ไปจุดนี้เป็นยังไง สิ่งที่เราต้องทำก็คือ ยึดอยู่ในเส้นทางนี้ มันอาจจะมีเป๋บ้าง อันนี้เราจะเห็นว่ามันจะแบบคลอนคลอนเดี๋ยวขึ้นไปคลอนให้ดู ตื่นเต้นโคตร
งั้นผมขอไปกระเช้าต่อไปแล้วกัน
มันก็จะมีคลอนบ้างโยกเยกบ้างค้างบ้าง
คอนนี่คือวงล็อกยุคเก่าใช่ไหมครับอาจารย์
อันนั้นคอนป๊อปคอน
อ๋อ อ๋อป๊อปคอร์นป๊อปคอร์น
เอาเรานึกว่านคร
โอ้โห
ปฐม
คนร้อนนะคนกร
คนคอนนะ
โอนปฐม
นี่เด็กใต้ใช่ไหม
มาคนกร
คอนไหน
กรสีหยุดยา
อ๋อนี่คนคอนเหมือนกันนะ
กรไหน
คอนปนม
โอ้ กลับมาที่สาระกันต่อ
สาระต่อ เมื่อเรารู้ว่าจุดเริ่มต้นกับจุดจบมันอยู่ตรงไหนระหว่างทางมันจะเป๋บ้างอะไรบ้างเนี่ยเราก็ทำได้แค่ อยู่เฉยๆก็พอ ยกเว้นว่าแบบขาดโป๊ะลงน้ำอันนั้นก็อีกเรื่องนึงแต่ถ้ามันยังอยู่ได้อะเราก็ไป
โอ้ ย
เดี๋ยวแล้วตบปากอ่ะ
<laughs> เอาตบมาก็ลืม
กระเช้าเดี๋ยวเราจะต้องขึ้นต่อนะอาจารย์
ยัง ใช่เอาลืมไปนี่ถ่ายก่อนขึ้น ถ้าถ่ายหลังขึ้นเดี๋ยวค่อยพูดได้โอเค
คุณเต้ยครับไปไหมครับ
ไปไหนครับ
ขึ้นกระเช้าเนี่ยครับ
อ๋อเป็นมีกระเช่าไหมครับ
ฮะ
บางทีคุณซุปก็ได้ประจำครับ
ได้ฮะไม่ผม
ตอนอยู่โรงพยาบาล
อ๋อประจำ
โดนอะไร
โดนดืบ
คุณเต้ยก็ได้ประจำครับตอนที่อยู่ที่วัดแล้ว
ไม่ใช่
อันนั้นมันเป็นพวง
จะได้พวงเลยเยอะแยะยินดีด้วยนะ
มัน ใช่ไม่ใช่
เอาไม่ใช่แสดงความเสียใจพูด
บางทีผมก็ได้ตอนที่เขาจะมาประมูลงานก็ได้กระเช้า
อ๋อครับท่าน
เดี๋ยวเราจะขึ้นกระเช้ากันแล้วนะครับนะก็
ครับ
นั่งได้กี่คนเขานั่งได้กี่คนจ๊ะเขาบอกไหม
ไม่มีเปโหลดเอาแล้วแต่ใจกันเลยแล้วกัน
ใช่เหรอ
โอเคอ่ะอันนี้ข้ามมาถึงฝั่งนี้แล้วนะครับฝั่งซึ่งพระราชวังบางปะอินเนี่ยไม่มีอยู่ไหนก็ไม่รู้เอาจริง อ่ะอันนั้นห้องน้ำ เอาจริงนะไม่รู้จริงเดี๋ยวถามลุงก่อนพระราชวังไปทางไหน
อ้าว
นู่นไม่ใช่เหรออาจารย์อยู่บนเกาะนั่นไงพระราชวังอยู่นู่น
ใช่อันนั้นวัด ผมไปมาแล้วนะมันวัด
ถามหน่อย ถาม
ผมยังนี่
โอเคอยู่ตรงนู้นโอเคเดี๋ยวเราไปกันอยู่ด้านนู้นนะครับผม
ตอนนี้เรามาถึงที่เข้าพระราชวังแล้วนะครับว่าถ้าเกิดว่าใส่เสื้อแขนกล้ามด้วย แล้วก็ใส่กางเกงขาสั้นนะครับเป็นกฎระเบียบการที่จะเข้าไปในนี้นะฮะบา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 นะฮะเราก็หันมานี่เลย
ใช่ครับผมแล้วซึ่งผมผิด งานเข้าแล้วแล้วยังไงล่ะทีนี้
ยังไงทีนี้
ยืมไอ้เช่าครับเช่า
เช่าที่ไหนครับ
มีให้เช่าใช่ไหมครับ
เช่าก็ขาย
มี
ถ้าเช่าเลยแล้วตัวละ50
อ๋ออันนู้นใช่ไหม
เช่าอ๋อ
โอเค
คือ
เช่าได้ซื้อได้ตัวละ100 ซื้อตัวละ 100 เสื้อด้วย
เราต้องไปซื้อเกงและ เสื้อกล้ามด้วยอ้าวงานเข้า
อ๋อโอเค
เออ
เท่ากัน
อ๋อโอเคได้แสดงว่าใครที่ใส่ผิดระเบียบที่นี่มีให้เช่านะครับผม
อ๋อ
เช่า 50เช่า50ซื้อ100นะครับผมโอเคครับว่ามาเช่าเถอะไอ้พวกขาสั้นทั้งหลาย
เสื้อก็ไม่ได้ มาโดนแล้วมึง
โดนแล้วไอ้พวกผิดระเบียบไอ้พวกผิดระเบียบเราต้องมาหาป้าเขาก่อนนะครับ
โดนแน่ๆแล้วไอ้ที่หนึ่ง เยี่ยยิบมานะ
ไอ้พวกผิดระเบียบทั้งหลายนะครับ เวลามา
อ๋อมัน
ถึงป้ายพระราชวังแล้วก็เลี้ยวขวาจะเจอป้านี้นะครับผม
นี่ครับตรงนี้
ไอ้พวกผิดระเบียบต้องมาหาป้าคนนี้ก่อนนะครับ เพื่อทำให้ถูกระเบียบก่อน
อ่า
พูดเลย
ชาวเล
เหมือนเพิ่งหนีโรงพยาบาลมาเที่ยวเลย
สีแดงด้วยนะเข้ากับ ธีมแม่งได้ด้วยอ่ะ
ที่บ้านมีใครใส่เสื้อให้
เออ
หน้าวาง
จุงชูจุงชูจุงชู